โอ้ยกราบสวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกคนนะครับวันนี้ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ SkizTV ครับรายการที่คนหน้าตาไม่ดีก็ดูได้ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Call of Duty WARZONE นะครับในซีซั่นใหม่นะครับซึ่งผมไม่ได้รับค่าโฆษณาแต่อย่างใดนะครับแค่อยากมาเล่นเฉยๆนะครับอย่างแรกเลยคือเกมนี้มันเพิ่งเปิดซีซั่นใหม่นะครับก็คือใช้กราฟิกเดิมนะครับเพิ่มเติมเลยคือมีของเล่นใหม่แล้วก็การเคลื่อนที่แบบใหม่ๆนั่นเองนะครับก็คือเพิ่มความพลิ้วขึ้นนะครับแต่หลายคนที่เคยเล่นมาแล้วเนี่ยจะเข้าใจนะครับว่าเกมเนี่ยการได้แชมป์คือยากโคตรๆนะครับเพราะว่าทุกคนเนี่ยเล่นอย่างกับปีศาจนะครับแล้วก็เกมมันเร็วมากนะครับแล้วก็ต้องจริงจังแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าสำหรับในวันนี้เดี๋ยวผมจะพยายามให้ได้แชมป์แล้วกันโดยที่เราอาจจะเล่นช้าไม่ได้พิ้วแต่ว่าขออนุญาตเล่นแบบจะพยายามได้แชมป์แล้วกันในวันนี้นะครับอาจจะไม่ได้ก็ขออภัยนะครับโดยที่ก่อนที่เราจะเริ่มนะครับผมอยากให้คุณผู้ชม กดไลค์ผมหน่อยนะครับจะขอบคุณมากๆเผื่อผมได้งานสักครั้งอะไรอย่างนี้นะครับ loadout ผมนะครับเป็น AK นะครับเป็นปืน AK ก็คือ Assault Rifle นะครับที่ผมแต่งมาแบบ ด้ามจับไม้แบบโคตรคลาสสิกนะครับแต่งเป็นกระสุน 50 นัดนะครับเพราะว่าเกมเนี่ยมันขั้นต่ำเลยต้องมี 40 นัดนะครับ30 ไม่พอคุณผู้ชมนะครับคือผมเลยจัดมา 50 เลยนะครับแล้วก็แต่งแบบเขาเรียกว่า พร้อมยิงระยะกลางๆครับกับระยะใกล้เลยแล้วก็ใช้ scope เป็น holo 1.5x นะฮะก็คือซูม 1.5 เท่าจากสายตานั่นเองนะครับแล้วก็ ข้างหน้านะครับปกติหลายๆคนเนี่ยจะใส่เป็นที่เก็บเสียงนะครับผมแบบเน้นยิงตายเลยนะครับก็คือใส่เป็นที่กันสั่นมานั่นเองนะครับนะแต่ว่าที่เก็บเสียงคือมันจะหนักครับคุณผู้ชมส่วนกระสุนนะครับนี่ผมใส่กระสุนเป็นลูก5นะครับเป็นกระสุนเจาะเกราะนะครับก็คือเอาไว้ยิงทะลุกำแพงได้นั่นเองนะครับเอาละ ปืนพกนะครับแล้วก็ไม้เบสบอลนะครับก็ไม่ได้ใช้แน่นอนนะครับส่วนปืนที่เป็น meta อยู่ตอนนี้นะคือปืนที่ชื่อว่านี่ครับ แจ็คพาวนะครับ อันนี้คือปืน meta ที่แรงที่สุดในเกมนี้เลยก็ว่าได้นะครับคือ pro player เนี่ยใช้แทบทุกคนนะเป็นเพราะว่าอย่างแรกครับไอ้ปืนเวนเนี่ยมันเป็น SMG คุณผู้ชมเกมเนี่ยมันวิ่งไวใช่ปะมันชาร์จบ้านกันมันไดบ้านกันเนี่ย SMG ได้เปรียบมากนะครับที่สำคัญเลยคือไอ้ปืนเนี่ย มันยิงแรงมากครับเดี๋ยวผมจะเปิดให้ดู คือ damage เข้าหัว 43 ครับ คือเข้าทุกตัวเนี่ย 40 บวกบวกหมดนะครับซึ่งมันไม่ควรเกิดขึ้นกับ SMG นะครับแล้วที่สำคัญเลยคือมันยิงไวนะครับจำ damage ไว้นะเมื่อกี้คือ 43 อันนี้ AK นะครับนี่ 38 36 36 คือมึงแรงกว่า AK ได้ยังไงนะครับแล้วที่สำคัญเลยคือมันเป็น SMG ครับคุณผู้ชมนะครับมันเร็วนะครับอันนี้คือเป็นปืนที่โกงที่สุดใน patch นี้นั่นเองนะครับทุกคนใช้นะถ้าใครอยากได้แชมป์ก็ใช้ไปนะครับแล้วผมไม่ใช้แล้วกันนะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราไปเล่นโชว์คุณผู้ชมนะครับวันนี้ผมพร้อมแล้ว กดเลยแล้วกัน <coughs> เอาละครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ Call of Duty WARZONE นะครับในซีซั่นใหม่นะครับเปิดตัวแบบโคตรเท่นี่นะครับ มาพร้อมกับ ปืนกระบอกเดียวครับ ที่เหลือคือมึงไปหาเอาเอง พร้อมแล้ว ดูครับเปิดตัวอย่างกับดารานักแสดงนะครับ ดาราหนังผู้ใหญ่ <laughs> แปลกๆโอเคครับก็ใน WARZONE นะครับคนไทยเนี่ยก็จะเสียเปรียบนิดนึงนะเพราะว่าคนไทยจะ ping ประมาณ120นะครับหรือว่า130นะครับก็คือถ้าเราได้เปิดก่อนเนี่ยก็ได้เปรียบนะครับแต่ว่าถ้าเราโดนเปิดก่อนเนี่ยเสียเปรียบมากๆเอาเป็นว่าผมจะเริ่มต้นจากการ โดด นะฮะแล้วก็จะเล่นแบบหล่อๆนะครับคุณผู้ชม นี่ผมจะลองเล่นแบบช้าๆดูนะครับแล้วก็ใช้สมองเยอะๆนะครับ เอาตรงคือ ถ้าผมไม่แหลกนะไม่มีใครสู้ผมได้หรอก ผมกล้าพูดเลยนะครับ ไม่มีใครเอาผมอยู่ ยกเว้นตัวผมเอง แป๊บหนึ่งนะที่ใครลงล่างบ้านกู แล้วกูไปไหนเนี่ย โอเคครับ อ้าวเราได้ปืนดีพร้อมสโคปด้วยดิ เมื่อกี้เห็นลงหลายตัวอยู่นะ บ้านตรงข้ามครับ ผมว่า เดี๋ยวแม่งออกมาแน่ รอเลยครับรอเลย มาแล้วไปไหนวะ เฉย มาดิ มีประตู โอเคหนึ่งศพ <laughs> ศพแรกที่มันตื่นเต้นจริงๆกันนะ ไม่ได้เล่นนานครับมือสั่นแต่ว่าเปิดได้สวยครับทุกคน อ๋อแล้วมันใช้ปืนนี้ยิงเราครับไอ้แจ็คพาวเมื่อกี้ ก็ว่าอยู่ทำไมเราโดนแรงมากนะครับทั้งที่เรายิงก่อน มันใช้ปืนนี้นี่เอง เดี๋ยวหาปืนใหม่เฮ้ยปืนม่วง XM4 ครับ อ่ะวางกล่องกระสุนตรงนี้แล้วก็เตรียมตัวนะครับในการไปฆ่าชาวบ้าน เฮ้ยคน ใช่ปะ นี่คน ทวน ไกลมากไกลมาก แสดงว่ามันตามเรามาแน่ๆครับ พวกขี้หลอยครับพวกนี้ ชอบตามเสียงปืนชาวบ้านมายิงคนอื่น โอ้โหแล้วแบบกุ๊กกุ๊กกักกักอยู่ข้างบน ไม่ไปไหนเลยนะ ผมว่าต้องออกไปข้างนอกว่ะ เพราะว่าอยู่ตรงนี้มัน ไม่ work ครับที่อับ คือถ้ามันมี SMG เนี่ยเราเสียเปรียบแน่ครับ เราต้องค่อยๆเดินออกมา เหมือนอยู่ตรง โอ้โหอยู่ตรงนี้เฉยตัวดำอีก เฮ้ย ก่อแม่งแตก คือไปข้างบนไงวะ โอ้โหแม่งเอ้ยกูไปก็ได้ ผมว่าเดี๋ยวแม่งต้องออกมา ที่ผมได้ไม่ค่อยได้นะครับทุกคนต้องเข้าใจผมว่าปิงคนไทยเนี่ยจะเล่นอยู่ประมาณ140 160นะก็คือเราเนี่ยแทบจะช้ากับเขาเกือบ2วิเลยนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ได้เปรียบเนี่ยต้องยิงก่อนเท่านั้น เฮ้ย มานี่หรอ เฮ้ยแล้วล้มแม่งมีระเบิดควันด้วยหรอ แล้วมึงตื่นได้ไงวะเนี่ย โอ้โหเราวิ่งหนีกูอีก มึงวิ่งกูยิงนะเฮ้ยมา เฮ้ยตัววับ โอ้โหตัวมันวับคุณผู้ชมเห็นปะ เดี๋ยวดูดิ โอ้โหมันยืนนิ่งๆเลยครับ โอ้กูยังเซ็ง นี่แหละครับข้อเสียของปิง โอ้โห เซิร์ฟเวอร์ของไทยเนี่ยเสียเปรียบมากครับ กูดวลกับแม่งในคุกมึงมา แล้วผมเซียนคุก ขวา ซ้าย มาดิมาดิกูคมกว่าดิ ต้องเล็งที่หัวครับ แม่งเอ้ย ครับแค้นเคืองใจโอเค ผมจะกลับไปตรงนี้แล้วกันนะไปทำ quest loot หาตังค์ก่อน เอา quest หาของครับ ต้อง reset หาปืนใหม่อีก เฮ้ยคน ข้างบน เห็นเงา ไม่ไหวครับ เราไม่มีเกาะ เอาแล้วคอมค้าง ค้างทุกคนค้างโอ้ยไอ้เชี่ยเอ้ยเรามาค้างอะไรตรงนี้ อย่านะ อย่าโผล่มานะ ฮึบ
Loadout drop headed your way.
เอาเฮ้ยเชี่ย แม่งเอ้ยกูตกใจหมด เดี๋ยวไอ้เชี่ยนั่นมาไอ้เชี่ยเมื่อกี้มา ปืนกล ชักก่อนครับเกาะไม่มี แล้วกูได้หมดไง เป็นไงคนดู หมดแล้ว แม่ง SMG The God ครับโอ้ ขอบคุณแล้วปืนอะไรเนี่ยสีทองสีทองเลยหมดเลยครับโอ้โห ไม้เกิดยังมีเกิด มาอีกแล้วครับ อุ้ยอุ้ยอุ้ย มันเข้าไปในบ้าน สวนทาง ไม่มารูทของ โอ้โหยืนรูทฟรีเลยยืนรูทฟรีโอ้โห ดีนะมันไม่เห็นเรานะครับ ของเต็มพื้นเลยนะไม่รู้จะเก็บอะไรเลยครับเนี่ย ตอนนี้คือผมหาตลาดอยู่ครับตลาดซื้อของอยู่ไหน อุ้ย มีคนมาอีกเหรอ โอ้ชิบหายแล้วครับตลาด อ๋ออยู่นี่ ตาจะบอด ผมจะซื้อของเป็น ของบัฟนะครับอันนี้คืออะไรอ่ะ น่าจะแบบถ้าโดนค่ายครั้งหนึ่งจะเข้าคุกปะ น่าจะใช่ แล้วก็ที่ชุบตัวเองนะครับ อ้าวมีคนได้ quest ล่า ค่าหัวเราครับ
An enemy squad is hunting you. Stay sharp.
ไอ้เมื่อกี้แน่ๆเลยอะ ผม ได้ยิน
Enemy SAM turret active.
ทางขวาเนี่ย มีคนแถวนี้ครับ ชัวร์ๆเลย ขึ้นที่สูงก่อนขึ้นที่สูงก่อนครับ คือที่สูงได้เปรียบเสมอครับเกมเนี้ย อึ๊บ แม่งแน่ๆครับไอตัวนี้แน่ๆที่ล่าค่าหัวกู เก่งจริงก็เข้ามาดิ โอ้เฮ้ยมีคนโดดร่มมา โดดน้ำ มึงไปทำอะไรตรงนั้นไอ้หนุ่ม มึงล่าหัวกูเหรอฮะ
Solid work evading the enemy.
อ้าว quest ผ่านเลยครับ แต่แม่งยังมีอีกครับทุกคน นั่นกำลังซื้อของ โอ้แล้วมี snipe เล็งกูอีก เมื่อกี้มี
Contract failed. Stand down.
ไอ้นี่ซื้อของ
Supply cache locations are offline.
ซื้อของหรอ
Contracts compromised.
ไปไหนวะ โอ้ snipe ก็เล็งจังเลย
Enemy UAV overhead.
เฮ้ย ใครใช้โดรนส่องข้อมูลเหรอวะ เฮ้ยขวาขวา ไปอีกหนึ่ง โอ้โหเก็บรัวๆเก็บรัวๆเฮ้ยได้ยินเสียงตีนครับข้างหน้า ผมว่าตรงนี้แม่ง ไม่อยู่แล้ว <laughs> กูไม่อยู่แล้ว <laughs> ผมจะไปเอานี่ครับกล่อง loadout AK ของฉัน นี่กูมาแล้ว AK แล้วก็เก็บปืนนี้มาครับ
Gas is closing in.
ปืนนี้กินเลือดมาหลายคน
Relocating safe.
Buy station marked.
โอเคผมจะเปลี่ยนที่อยู่แล้วกันนะครับผมจะไปทางนู้นนะครับเพราะว่า ตรงนี้มันเป็นบ้าอะไรไม่รู้ <laughs> มันเป็นบ้าอะไรวะลงมาทำไมตรงนี้กันเยอะแยะไปหมดเลย ตอนนี้คือแบบมั่นใจในปืนนี้มากครับ ตอนนี้เราจะไปตลาดนัดข้างหน้าครับผมนะครับแต่อันตรายครับมันชอบมีคนดักตลาด เอาพูดแล้วก็เจอเลยนั่นน่ะ แล้วซ้ายมือแม่งเสียงใครวะ นี่แม่งยืนยั่วตีนยิงแม่ง นะครับยืนล่ออยู่นั่นแหละ ต้องระวังนะครับ
Enemies are dropping into the area.
แล้วมีคน
Watch the sky.
ลงมาทำไมโอ้โหเข้าหัวพอดี สุดยอดครับ AK นี่แม่งระยะแบบประมาณนี้คือแม่นสัตว์ ยิงไล่ไปก่อนเกาะแตกไปดิ เกือบตายนะครับ
No longer tracking you. You lost them.
โอเค โอ้ยังโผล่มาอีกนะมึง ยิงไหมครับหน้ามันยิง โอ้โห นี่ครับปิงครับแม่งเราอยู่หลังกำแพงแม่งเสือกยิงมาได้ เกือบตายครับนัดหนึ่งเกาะหายหมด เราต้องไปที่อื่นครับเราต้องไปแบบ ทางอื่นเลยครับคุณผู้ชม แล้วคือผมไม่อยากใช้รถ ในเกมนี้เลยครับเพราะว่า รถในเกมนี้คือเหมือนเป้านิ่งอะ ถ้าเป็นไปได้ก็ไม่อยากใช้นะครับ นั่นก็คนเหนือเนี่ย โอ้ ผมลงมาซื้อของตรงนี้ก่อนนะครับ จะซื้อเป็น นี่ครับ UAV ครับทุกคน กดแล้วเราจะเห็นว่าแบบมันอยู่ตรงไหนในแผนที่นะครับมุมบนขวาเอ้ยมุมบนซ้ายนะคุณผู้ชมเห็นปะ แล้วใครวิ่งมาวะเนี่ย เอาเมาส์เอา กูยิงอะไรของกู โอ้ย แล้วคือปืนแม่งปืนคู่ครับทุกคนเห็นปะ มึงเอา SMG คู่มาได้ยังไง ไอ้เหี้ยแค่กระบอกเดียวกูก็แบบแย่แล้วแม่งถือคู่ทุกคนโอ้โห ใครสู้มึง ตาที่สอง ตานี้แบบผมจะลองเล่นแบบอีแอบดูนะครับ คือขอร้องว่าจะเจอแบบจะเจออะไรระยะประชิดนะครับคือคนไทยปิงสู้ไม่ไหว มากับปืนเดียวอีกแล้ว พร้อมแล้วไอ้หนุ่มนี่นักแสดงหนังผู้ใหญ่ เจมส์ SkizZTV รักการแสดงหนังผู้ใหญ่เป็นชีวิตจิตใจนี่เราจะลงไหนดีครับทุกผู้ชมผมจะเลือกลงตรง ที่มี quest ตรงนี้แล้วกันครับ ผมคิดว่าคนน่าจะลงกันเยอะ หนึ่งคนละ หนึ่งคนสองคนสามสี่ห้าคน เยอะสุดๆแม่ง เปิดมาแม่งยิงกันเลย อ้าวแล้วกูโดน quest ล่าหัวด้วยดิ
Enemy squad is tracking your location.
แป๊บหนึ่งนะครับผม บ้านนี้เข้าไม่ได้ ผมต้องหาบ้านเข้า อ้าวแล้วปืน แป๊บหนึ่งนะครับปืนเมื่อกี้ปืน ปืนนี้ดีด้วย อย่าลืมที่จะใส่เกราะก่อนนะทุกคนนะ แล้วก็ พร้อมแล้วครับ ผมจะเล่นด้วยความแบบ
Enemy UAV overhead.
ระมัดระวังตัวนู้นหนึ่งคน
Hostiles have established a SAM Turret.
คือตอนนี้มันมี quest ล่าค่าหัวเราอยู่นะครับก็เลยผมก็เลยแบบค่อนข้างระวังตัวนะครับ นี่ขนาดระวังตัวเนี่ย
Enemies are dropping into the area. Watch the skies.
วะมันมีบอกว่า
The enemy lost track of you. Good work down there.
มีคนลงมาแถวผม
Gas is closing in.
อ๋อนู่น
Taking effective fire.
เจอเหยื่อครับ เจอเหยื่อต้องล่าครับทุกคน เฮ้ยโอ้โหเหมือนมันเจอคนอื่น จากกระสุนที่เรียบร้อย ขวาตัวหนึ่ง สวย ตายไปซะ มีอีกตัวหนึ่งฮะข้างหน้า มีคนครับ ออกสายแล้วกูเปิดก่อนไง แล้วกูเปิดก่อนไงขอบใจนะโอ้โหมี sniper มาให้กูด้วย โอ้โห ไอหมอนี่ปืนแดง อ๋อปืนแดงคือปืนไม่ได้แต่ง เพิ่งออกจากคุก โอเคตอนนี้ผมต้องหาปืนอื่นก่อนนะครับ ก็คือ ผมอยากได้ SMG ยิงระยะประชิดซะหน่อยนะครับแล้วก็ เล่นอยู่ข้างบนบ้านนี่แหละ คือยากนะครับที่มันจะแบบ มาเอาผมลงอ่ะจริงๆแล้วไอ้แท่งเสียวนี่คืออะไรวะ โอเคมี SMG นะครับเราเล่นบนบ้านแล้วกันนะครับเพราะว่าบนบ้านเนี่ยตาย ยากโคตรๆอ้าวแล้วมัน
Enemy dropping into the AO.
เฮ้ย โอ้โหมึงลอยมาจาก แม่งลอยมาฆ่ากูแตก แล้วผมติดคุกไงครับทุกคนโอ้โหต้องมา1-1กับมันนะครับไม่เป็นไรครับผมออกได้อยู่ละ
Secured upgraded gear for you. Use it wisely.
100% ผมเนี่ยราชาคนคุก 2 1เราจะวิ่งขวาวิ่งเฟกขวา ฮึบ กูออกซ้าย หมดไปดีเจอกูสเต็ปจูไอ้น้อง กระสุนมันน้อยครับคืออย่างที่บอกไปครับ30 นัดเนี่ยไม่พอ แน่นอนครับ นี่คืออะไรอ่ะ มีลูกกระตัง ใครยิงใครยิงใครยิง เฮ้ย เราเปิดหาก่อน ตอนนี้ผมอยากไปร้านค้ามากก็คือตรงนี้ ไปก่อนแล้วกัน เพ่นก่อนนะครับ เฮ้ย
Friendly loadout drops on the way.
มี loadout drop มาด้วย เดี๋ยวแป๊บนึงนะเก็บของให้เรียบร้อย
Enemy UAV is online.
ผมต้องวิ่งไปตรงนี้ครับเพื่อไปเอา
Gas is closing in.
ปืนที่เราเอามานะครับ
Get to the new safe zone.
เมื่อกี้แม่งลงมาแม่งถือ SMG ยิงหัวผมแตกเลย เวรจริง
There's an increased payout for this job. Be sure to collect.
โอ้โหแล้วแบบ airdrop แม่งไปอยู่ข้างบนซะด้วย โอเคซ้ายมือมีคนยิงกัน เหมือนผมได้ยินเสียงคนอยู่ข้างบนหัวผมอะจริงนะ อ๋อไม่ใช่ ฮึบ กูได้แล้ว ก็คือ เราจะได้ perk ของเรานะครับ ผมว่า โอ้โหมีที่ชุบตัวเองด้วยสวยแล้วก็ เป็นที่เติมเกราะครับนี่ จะได้ไม่ต้อง loot เกราะเราพร้อมครับ ผมว่าผมหาขึ้นบนตึกสูงดีกว่านะครับ ตรงนี้มี snipe ด้วยเอามาสักหน่อยแล้วกันนะครับ SVD ครับ snipe ทอง ผมว่าขึ้นที่สูงกันดีกว่านะครับ แล้วก็ทางซ้ายเราคือร้านขายของครับแต่ผมไม่เคยเชื่อเลยครับว่า รอบๆร้านขายของจะไม่มีคนครับแม่งชอบแคมป์กันนะครับ อันนี้คืออะไรอะ เกมก็แหลกจังเลย ตรงนู้นมีคนยิงกันนะครับ ผมไม่เชื่อว่าข้างล่างร้านขายของจะไม่มีคนนะครับเอาเป็นว่าเรา ดูลาดราวก่อน ตรงนู้นแน่ๆ นั่นไง อย่ายิงดีกว่านะครับ โอเค ไม่มีร้านขายของแถวนี้ละ เมืองก็ใหญ่ใหญ่นะครับ ผมว่าตรงนี้ต้องมีสักตัวหนึ่งนะนี่ไง แม่งเพิ่งออกมาจาก ที่แคมป์เลย นะครับอย่าไว้ใจครับร้านขายของถ้าไม่ได้มากับเพื่อนนะถ้าเล่นคนเดียวคืออันตรายสุดๆครับ เสียงอะไรแม่งระเบิดวะเนี่ย ระเบิดโคตรดังเลย ออกมารับกระสุนหนออุ๊ย อุ๊ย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  ไอหมอนนี่มันอยากโดนว่ะ ผมว่าผม ขึ้นไปอยู่ชายคาเดียวกับแม่งเลยนะครับ กู ขอใช้ชีวิตร่วมกับมึงแล้ว
Gas is moving in.
กัน
New safe zone located.
ฮึบ แบบเนียนๆ ข้างแผงโซลาร์เซลล์นะครับ
Fire sale is active.
โอเคตอนนี้ ของลดราคาแล้วก็
Buy station prices are adjusted.
อะไรวะเนี่ย จะ
UAV overhead.
มึงคิดว่ามึงเท่เหรอไอ้สัส อะไรของแม่งวะอยู่ๆแม่งเด้งเฉยเลย โอ้โหแล้วมึงใช้ปืนไอ้ขี้โกงนี่ ขอบใจแล้วกันเอามาจากไหนครับเนี่ยเอานี้ perk โอเคเรามี UAV ครับทุกคน
Requesting recon flyover.
โอเค รอบข้างเราไม่มีคน ลงมาซื้อของครับผมต้องซื้ออะไรบ้างวะเนี่ย ชุบตัวเองก่อนอันดับแรก แล้วก็ UAV ครับ โอเค
Flyover.
มีคนอยู่ทางตึกขวามือผมนะครับตึกนู้น แล้วก็กำลังบินมานู่น มาตรงนี้หนึ่ง โอ้มันบินเล่นเว้ย ซื้อเติม UAV แล้วกันนะครับตรง นี้
Enemy soldier incoming.
มีคนมา มาดิ ไอ้เวน หลบก่อน เฉย อยู่ๆแม่งบินมาจะไปยิงหัวชาวบ้านนิสัยไม่ดีเฮ้ย ดีนะมีปืน SMG อยู่นะ ถ้าไม่มีอยู่นะมึง วงใกล้บีบแล้วทุกคน ผมน่าจะต้องเปลี่ยนจุดแล้วครับ แต่ก่อนจะไปผม ขอซื้อของก่อนแล้วก็เก็บของแม่งเมื่อกี้ นี่มี UAV ของเรานะครับ แล้วมาไหมกะ โอ้โห ตรงนี้มันฮอตฮิตเหลือเกิน
Requesting recon flyover.
มีหมาอยู่เต็มบ้านเลยครับ คุณผู้ชมเห็นไหมจุดแดงๆแล้วคือมาแออัดคือแบบมันรอกินศพอะคุณผู้ชม ผมคิดว่า ยอมแบบขับรถแล้วไปดีกว่านะ แล้วรถมันลื่นจังวะ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นไอ้น้อง ใจเย็นไอ้น้อง โอ้ย
Enemy UAV is online.
เติมเกาะแป๊บ นี่ครับ คือรถแม่งอย่างลื่นนะคุณผู้ชมไม่รู้จะอธิบายยังไงครับ ตรงอย่างเดียวครับตอนนี้ เราจะไปที่ไกลๆแล้วกัน อย่าเพิ่งมายิงกูนะ เข้าวงก่อนครับตอนนี้เกมนี้วงไม่ตลกนะครับ วงไม่ตลกผมบอกไว้เลย
You're losing ground. Move it.
โอ้ยมีมอไซค์ด้วยข้างๆ ผมจะไปที่ซื้อของทางซ้ายแล้วกัน บนนู้นเลยนะครับบนนู้น เฮ้ยแต่บนนู้นแม่งที่โล่งนี่หว่า
Hostile UAV in the area.
เฮ้ยผมมีเงินอยู่ตั้ง 20,000 เนี่ย เดี๋ยววนดูรอบๆก่อนนะครับว่าที่ซื้อของแม่ง มีคนหรือเปล่า ข้างบนขึ้นไม่ได้ไม่น่ามีนะครับน่าจะโล่งครับตรงนี้ น่าจะนะ ขออนุญาตซื้อ
Precision airstrike standing by.
airstrike แล้วก็ ซื้ออันนี้ครับเฮ้ยเด็กแว้นเด็กแว้น กูอยากยิงเด็กแว้นมานานแล้ว แว้นหาแม่ม โอ้ <laughs> ใครสอนให้มึงขับรถมาชนกูอย่างนี้ นี่เอาโง่เลยโง่เลยควาย โอ้ยโอ้ย เหี้ยแม่งขับมาแล้วแบบแม่งบีบแต่ป้อนๆใส่กูด้วยนะ ป้อนๆใส่กูด้วยขอบใจ นี่ครับเก็บที่ชุบก่อนอันดับแรกแล้วก็ ผมจะออกไปจากที่นี่นะครับ มันอยู่ในบ้านตัวหนึ่งครับทุกคน แล้วก็ผม ต้องหาที่เล่นนะครับเพราะว่า ถ้าขี่รถเนี่ย third person มันทำงานคุณผู้ชมเห็นปะ วงเหลือแค่แบบไม่กี่คนแล้วครับ แต่เราอยู่นอกวงเนี่ยตรงนี้ บ้านนั้นไม่รู้มีเจ้าของหรือเปล่านะครับไอ้บ้านหน้าเราเนี่ย คือผมไม่ค่อยอยากจะเล่นระยะประชิดเท่าไหร่นะเพราะว่า รู้ๆกันอยู่ครับปิงของคนไทยเนี่ยปิงเราจะเสียเปรียบมากนะครับ ดีเลย์เป็นวิ
Gas is closing in.
แก๊ป
Relocating safe zone.
วงบีบแล้ว ไม่มีทางเลือกว่ะผมต้อง เข้าไปที่บ้านทางขวานะเพราะว่าทางซ้ายแม่ง คุณผู้ชมดูดิ ซ้ายนี่ใครอยู่ก็อยู่อ่ะจริง มา ผมไม่รู้ว่ามีหรือเปล่านะแต่ว่า ผมเตรียมเป็น SMG ไว้ก่อนเลย เฮ้ย เสียงใครอะผมได้ยินเสียงจริงนะเว้ย ไอ้เหี้ยกูหลอน อ๋อแม่งมีคนจริงๆด้วยครับ มันอยู่ชั้น2มาเมื่อกี้นะครับไอ้ตึกข้างๆเราครับแต่เราไม่ได้ขึ้นไปชั้น2ก็คือแม่งเนียนอยู่ครับ พวกงูครับพวกนี้
Marking new safe zone.
ทำไมมันตายไววะ โอ้โหแสดงว่าแม่งน่าจะโดนคนอื่นยิงมาครับ
Got an extra valuable opportunity here.
นี่ไง
Don't miss it.
มาดิ โอเคตอนนี้เราเหลือ3คน ปืนอะไรอยู่วะเนี่ย ผมยังไม่ได้พลิกโอ้โหแล้วใครทิ้งระเบิดมาตรงนี้ครับเราต้องเพ่น
Enemy UAV is online.
กูไปก่อนนะครับเอาแล้วลื่นหาพ่อเราจะยกล้อหาพ่อมึงไอ้ควายเอ้ย
You were one of five remaining.
เกมไม่จะทำมอไซค์มาให้ลื่นทำหาพ่อโอ้โหแม่งมอไซค์แม่งอย่างช้าไอ้เวน โอ้ ผมก็กลัวระเบิดมันลงตรงบ้านครับมันมีคนเรียกครับจากอีกคนหนึ่งผมเลยต้องหนีครับขออภัยผมน่าจะสู้แม่งว่ะ โอเคครับคุณผู้ชมครับก็สำหรับใน Call of Duty WarZone นะครับขออภัยเมื่อกี้เลยครับผมไม่เคยขับมอไซค์ไอ้มอเตอร์คอร์สมาก่อนนะครับคือแม่งไม่รู้ว่าแม่งมีฟังก์ชันลื่นแบบเท่ๆด้วยนะครับแม่เอ้ยนะครับก็เอาเป็นว่าสำหรับวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนแล้วกันนะครับใครที่ชอบ Call of Duty WarZone ก็ฝากกดไลค์ด้วยนะครับก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสจะกลับมาเล่นอีกครั้งแน่นอนนะครับถ้าหากคุณผู้ชมชอบกันเยอะๆแล้วกันนะครับก็เป็นว่าสำหรับในวันนี้ขอลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับบ๊ายบายครับก็เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับขอบพระคุณทุกคนที่รับชมครับ